สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมอ่า Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันที่ป้ายเดใหม่นะฮะเซิร์ฟหกสองหกเช่นเคยนะครับก็อย่ามาลุยกันเลยนะครับก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมนี้รับชมคลิปของคลิปผ่านที่ส่ง playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ในใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้าในหน้าช่องครับอีกช่องนึงการกด Super Thanks ขอบคุณครับใต้คลิปองต่างก็สามารถกดให้ช่องได้เช่นกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับวันนี้ ก็ login มาแล้วเพชรโอ้โหเพชรหายไปเยอะเลย อ่ะเดี๋ยวรับของในขนส่งก่อนเนาะนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะส่ง ไปขนส่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะไปส่งไปเลยครับ ตอนนี้ครับเป้าหมายของผมก็คือดันพลังให้ได้สิบเอ็ดล้านนะตอนนี้ สิบจุดห้า ล้านแล้วนะฮะสิบล้านห้าแสนนั่นแหละประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ครับกำลัง ทำร่าง master ตัวที่ใส่สาม สี่ ห้า หกไปเรื่อยๆนะครับผม เนาะตอนนี้มี master อยู่สามตัวนะครับก็มีมิทูเกราะนะฮะ มี โฮโอแล้วก็มีดอนใต้ดินเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันที่ทีมข้ามเซิร์ฟกันนะครับ ตัวที่จะทำถัดไปเนี่ยก็จะมีเจ้าลิซาดอนนะ ลาติออสฮีทราน ก็ไม่รู้ว่าสามตัวนี้ใครจะ ถึงจุดก่อนกันเนาะ นี่ครับโฮโอครับนานๆจะโฮโอมาเล่นบ้างนะ ยังทรงประสิทธิภาพเหมือนเดิมนะครับ อาจเป็นเพราะว่าด่านนี้มันอ่อนด้วยแหละนะครับมันก็เลยตีเล่นง่ายหน่อย อ่ะไปบรุสเซลเลย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆนะครับจะไม่ซ้ำกันนะสนุกดี วันนั้นก็ลองเอาอีวาคริสตัลมาเล่นครับแต่ว่ามันไม่ไม่ค่อยเด่นด่านพวกนี้เท่าไหร่อืม โอ้โห โหดจัดอะบอกก่อนเลยนะครับอ๋อโดนมาสองนะครับ อ่ะถัดไปเลยนะครับผม นี่เลย ใช้งานต่อเนื่องนะครับผม มาลุยกันเลยนะครับ ตีเรา โอ้ยหายเลยนะครับลอยๆเลยอ่ะ เรียบร้อยครับท่าน ถัดไปเลยนะครับ คิวเรมยูโนวานะครับ เหมาะที่สุดแล้วนะครับกระดานพวกนี้นะ โหดจัดบอกก่อนเลยนะครับ มา เชื่อ ยังไงต่อครับ อย่าอย่าเอาดิ เอาไงดิ เอาดิ โอ้ รอคูลดาวน์นานว่ะ อ่ะ อือหือ เผาเกียร์ถึงก็ร่างร่างแตกอะ <laughs> ร่างแตกเลยนะครับ บอกก่อนเลย โอ้ รอคูลดาวน์นานมากนะครับ คาดว่าน่าจะ อี พี นี้นะ เดี๋ยวไม่ก็ อี พี หน้าเนี่ยนะครับ ก็น่าจะได้เปลี่ยนร่างลิซาดอนแล้วนะครับ ถ้าดูจากบรรดา สาม ตัวที่ผมจะเปลี่ยนเนี่ยนะฮะ ลิซาดอนเนี่ยใกล้เคียงที่สุดแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้งเนี่ยตอนนี้ แต่ว่าเปลี่ยนมาแล้วเอามาเล่นไหม ผมไม่ได้เอามาเล่นนะฮะ เพราะว่ามันเลยจุดที่ต้องเอามาเล่นแล้ว แต่ก็อยากจะมีไว้อะ คือผมถือสติกเกอร์ร่างมาสเตอร์นี้มาครึ่งปีแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้เลย โอเค ยอดเยี่ยมเสมอ เหลือ ยักษ์ส้มตัวเดียว เรียบร้อยครับ อีกดอกหนึ่งหาย หายกันเรียบร้อย อ่ะ ต่อเลยครับ อ่ะ ต่อเนื่องนะครับ อือหือ อุ้ย มาแล้วครับ มิตรสหายเหลือตัวเดียวด้วยนะครับ เพื่อนไปหมดแล้วนะ ไม่เหลือแล้วนะครับ ต้องมานั่งลุ้นตัวคนเดียวนะครับ โดดๆเลยตอนนี้ อ่ะ บาง บางจุดก็เสียงกล้องนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ พยายามทำหาจุดที่ไม่ค่อยมีเสียงกล้องอยู่ อือหือ อ่ะ เฮ้ย เรียบร้อย นี่ไม่ต้องใช้อันติ อ่ะ ได้กล่องประดับมาสองกล่องนะครับ มา สักด่านหนึ่งมา สักด่านหนึ่ง สักด่านหนึ่งมา ลุยกันเลยนะครับ อืม มา โอ้ย โอ้โห เหลือ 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 อุ้ย โอ้ โดนครับ ยังไง อืม อ่า โอเคครับผม ก็ไปเคลียร์อย่างอื่นกันต่อนะครับ ผมลืมกดแม่บ้านไปนะ ตั้งแต่ตอนช่วงเช้าแล้ว โอ้ ได้ของมาเพียบเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไล่ลงเล่นนู่นนั่นไปก่อนเนาะ รับรับของไป รับไปเลยนะครับ น่าจะได้คะแนนเกือบร้อยนะเนี่ย เกิน ผมว่าเกินอ่ะ นี่ครับ โอ้ย ยังไงยังไง ร้อยสี่สิบแล้วนะครับผม อือหือ ร้อยห้าสิบห้านะ อ่ะ ทวนครับ สบายสบาย อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุยด่านที่เราไม่เคยลงกันดีกว่า อันนี้คือของที่เราได้รับนะฮะ ที่เราลง ด่านโปเกมอนวุ่นวงวุ่นวายอะไรกันไปนะตรงนี้นะ อืม โอเคอยู่นะ พอเราลงจริงจังเราก็ได้ของเลยนะครับผม แต่ประเด็นคือผมจะต้องเลือกไง ว่าผมจะใช้ เจ็ดร้อย หรือ หกสองหก ส่วนใหญ่ไอ้กิจพวกนี้ผมจะใช้ หกสองหก เล่นนะฮะ เจ็ดร้อย ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นครับ มันก็เลยไม่ค่อยได้ของเท่าไหร่นะฮะ อ่ะ ซื้อไอเทมก่อนเนาะ ซื้อไอเทมให้เรียบร้อยนะ อ่ะ เห็นลึกลับครับ ซื้อไปเลยนะฮะ ของมันต้องใช้นะครับผม อืม เอาค้างเลยนะฮะ มีอะไรก็ซื้อไปเลยนะครับ ของตรงนี้ นะ ต่อมาเลยครับ ลุยกันต่อเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวลงไปสู้หน่อยนึงนะฮะ พลัง ไอ้ด่าน เก้าสิบ พลังกายนะ เราสามารถจะเข้าไปสู้ได้แล้วนะ มาลองดูครับว่าผ่านไหม อื้อหือ รอบก่อนที่สู้นี่คือเขาเร็วกว่าเรานะ แล้วเราออก skill สู้เขาไม่ทัน แล้วก็โดน skill ติดมึนติดอึนตลอดเลยนะครับ ทำให้เราไม่สามารถตีเขาได้แล้วเลยแพ้ไปรอบก่อน รอบนี้ไม่เหมือนเดิมนะบอกก่อนเลย แน่นอนเขาถึง speed จะมากกว่าครับ แต่ว่าเราได้ทดแทนทางด้านอื่นแทนนะครับ ทดแทนทางด้าน damage อะไรเงี้ย ก็ทำให้เล่นด่านนี้ง่ายขึ้นแหละนะครับ คิดว่านะ ตอนนี้ยังอยู่ที่สามดาวกว่า อ่ะ ลองดู อู้ อึดเหมือนกันนี่หว่า อ่า โอ้โห แค่ ulti ยังตีไม่ลงเลย คิดดูแล้วกันนะครับ อื้อหือ ไม่กระดิกเลยเพื่อนเอ้ย โอ้ ดี เอาละครับ เหลือสองตัวนะ เดี๋ยวเก็บเดียนก่อนแล้วกัน เดียนเท่ากับ damage เรียบร้อยครับ เหลือเจ้ากวางร่างทองเซนาร์ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เราจะจบด้วยวิธีไหนเนี่ย มา อื้อหือ ยังไงล่ะครับ ลองดู นี่ล่ะ ค่อยๆตอดมันไปเนาะ อ่า ค่อยๆตอดไปนะครับ อืม ดี ดี โอ้โห นิดเดียวเท่านั้นนะครับ อืม โดนแล้ว อ่ะ หน่อยนึงมา แถม โอเค โอ้โห เล่นนานมากครับด่านนี้ โอ้โห อ่ะ มา ก็ต่อเนื่องกันต่อนะครับ อ่ะ ดูเลยครับ ชั้นที่หนึ่ง ดีมาก ไม่ไหว อ่ะ เรากลับสู่สามัญกันดีกว่านะ กลับสู่สามัญนะครับ อื้อหือ มาลุยกันต่อนะครับ อ่ะ เข้ามาสู่ฉากยูเนียนนะครับ สิ่งที่เราควรที่จะทำเป็นอย่างยิ่งนะ อืม อ่ะ ให้อาหารไปเรียบร้อยเนาะ สูงสุดแล้ว อ่ะ มาต่อเลยครับ อืม จะเลเวลเจ็ดแล้วนะครับ มันได้น้อยนะ แต่มันได้เรื่อยๆ ทุกๆแปดชั่วโมงครับ เจ็ดแปดชั่วโมงก็มาเก็บโปเกมอนทีนึง แปดชั่วโมงนะ ก็จะได้ประสบการณ์กับไอเทมนะครับ ตรงนี้ก็ speed อย่างเดียวอ่ะ อ่า หนึ่งห้าหกแล้วนะ ขึ้นมาหลายอยู่นะครับ อ่ะ ได้อีกนะครับผม ได้อีกกล่องนะฮะ อ่า โอเค เรียบร้อยดีนะครับผม ลำดับถัดไป เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะครับ นี่ เรียบร้อย อ่ะ ก็มีอะไรยังไม่ได้ลงอีกอะ ก็พยายามลงให้ครบนะ อ่ะ มา ตอนนี้ก็ หกสิบหก ใช่ไหม ยังไม่ถึง เจ็ดสิบ สักทีนะครับ ฝากมาหลายวันแล้ว เราไม่ได้เอาลงเป็น เราไม่ได้เอาลงเป็นตัวจริงเล่นตลอดนะครับ เอาลงเป็นทีมเด็กเลยอะ มา สื่อกัน แค่นี้เองง่ายๆเนาะ ชิวๆเลยนะครับ อ่ะ ต่อมา เอาค้างอะไรเนี่ยเพื่อน อย่าบอกนะว่าค้างเออ นึกว่าค้าง นึกว่าค้างอยู่ในนี้นะ อ่ะ โอเค เหลือลังนะฮะ เหลือลัง ลังนักล่านะครับ อ่ะ ผมรับยิมข้ามเซิร์ฟก่อน นี่ก็เป็นการ อ่า สะสม เศษสร้อยปั๊มตัว Z นะฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ได้ทำการเปิด น่าจะครบหรือขาดทั้งหลังอีกนะครับเป็นแท่นนะ รับไป มาลุยกัน ลุยกันลุยกันมา เรียบร้อยครับ สำเร็จไปอีกหนึ่งนะ อ่าโอเคไม่มีปัญหาเลย เอ้าลังเจ้าถิ่นครับมาแล้วครับ จัดสักหน่อยนึงนะครับ ตั๋วไม่มีให้เรียกใช้ด้วยนะฮะ ต้องอาศัยคนเขาเปิดเรียกมานะครับ แล้วก็เข้ามาแจมอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยว อ่ะรับ กดมาสักบาทหนึ่งลดเลเวลก่อนนะครับ เพื่อความเร็วนะฮะ จะได้ไม่ต้องกดเข้าไปเล่นเยอะนะ ตรงนี้ อ่ะแล้วเราถัดไปนะครับ ก็ต่อสู้จำกัดข้ามเซิร์ฟนะฮะ ก็เดี๋ยวจะลงทิ้งไว้หน่อยนึงนะฮะ เอ้า มือไปโดน อันนั้นมันการแข่งโลกมันเตะมันเล่นไม่ได้นะ เพราะว่าเราเลยเวลามาแล้ว ผมอ้อนดึกเกินไปด้วยนะครับผมตรงนี้ จริงๆแล้วมันมีอีกระบบหนึ่งครับที่เราจะต้องเล่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นจำกัดช่วงเวลานะ มันจะมาทุกวันพุธและวันเสาร์ก็จะเป็น อ่าเสาท้องฟ้า แต่ว่ามันจะมีระยะเวลาในการเล่นอยู่วันถึงสองวันมั้งแล้วมันก็จะหายไป ซึ่งผมก็จะลงตรงนั้นด้วยแหละนะครับ อ่ะเห็นผมมาลงตรงนี้เก็บแต้มเก็บอะไรก่อนเนาะ ร้อยทีมไฟใช่ไหม เฮ้ยเราก็ไฟเหมือนกันเว้ย ไฟบินด้วยนะฮะ มา นี่ครับ โอ้มาเลยนะครับ เรียบร้อย ยอดนะครับผม ไปกันต่อเลยนะครับ มา สองร้อยห้าคะแนน โอ้โห อ่ะจัดไปครับ ขอดิบๆเถื่อนๆหน่อยแล้วกันนะ รอบนี้ มาเลยมาเลย Critical เหรอ คริเปอร์เซ็นต์นะเมื่อกี้ โหดๆเลย อ่ะเติม buff ให้เรียบร้อยนะ เติม buff ให้เรียบร้อย buff ฟรีได้เหรียญจากเธอนะครับ มา กดไป ไม่รู้ buff ได้เท่าไหร่นะ โอเค โอ้หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ในส่วนแรงโจมตีนะครับโอ้โหแล้วมาเจอยูโนว่า อย่างเซ็งอ่ะ บอกแค่นี้แหละ มันไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับ อ๋อไม่ใช่นะมันของเรานี่หว่า โอ้ยนี่สบาย นี่สบาย นี่ชิลเลยอ่ะ บอกแค่นี้แหละ จิบจิบเลย ตุ้มโอ้โห โหดจัดอะบอกก่อนเลย อื้อหือ เขาเรียกว่า ยิงหายยิงหายอะไรประมาณนี้นะ โอเค ก็พอได้อยู่นะด่านนี้ก็ได้นะ ด่านนี้ก็ไม่ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้กังวลอะไรนะครับ มาลุยกันนะครับ อืมใช้ได้ครับ อู้ ยิงหายเลยอ่ะโอ้ โหดจัดบอกก่อนเลยนะครับ โอ้เอาได้ของรางวัลด้วยนะครับผมอืม เหรียญลืมเลยนะฮะเอาไปอัพพลังกันเลยนะครับตรงนี้ มาหกสิบเก้าแล้ว โอ้โห สามลุมหนึ่งนะฮะ เก้าตัวเราสามตัวครับผมอุ้ยขี่ปิกาจูได้แม็กด้วย โคตรเท่เลย โอ้โห ตายอือ อันนี้ก็โหดเกินอ่ะนะครับ ผมยังไม่ได้กระดิกตัวทำอะไรเลยนะครับเขาบินขึ้นแล้วเขาก็โฉบผมจบเลยนะฮะ อ่ะโอเค ก็เล่นหมดทุกหมวดแล้วนะครับได้ไปสองร้อยสิบคะแนนนะสำหรับภารกิจสนุกในวันนี้ซึ่งได้เยอะมากเลยครับ ดูดิโอ้โห อ่าโอเค ไปเมืองแรกครับอีกหน่อยนึงนะฮะยังเหลืออีกด่านนึงที่ไม่ได้เล่นนะ โอ้โห เห็นพลังแล้วแบบโอ้ร้องเลย โอ เอ็ม จี เลยครับ พลังแต่ตัวโอ้โหโคตรเถื่อนเลย จะเอาอะไรไปสู้กันวะเนี่ย พลังแค่สิบล้านตายตาย อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับ เหลืออะไรอีกอะ บ่าไม้ก็ยังไม่ได้ลงใช่ไหม อ่ะสักหน่อยนึงมา ลงทิ้งลงไปนะครับผมเต็มเต็มที่ไป เนี่ยจริงเราใช้เวลาเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี Serve หกสองหก หรือ ไอ ดี Serve เจ็ดร้อย ผมก็จะเล่นไอ้โหมดเก็บของนี่แหละครับ มันอยู่ที่ราวๆสิบถึงสิบห้าทีเองนะครับไม่มีอะไรเลยที่เหลือเราก็ลงคอนเทนต์ที่เราจะทำได้เลยนะครับแต่ว่าไอ้จุดตรงเนี้ยนะครับเราต้องเล่นทุกวันนะเล่นแบบนี้เลยนะ โอเคด่านสามสิบเก้านะครับสี่สิบแล้ว สามรุมหนึ่งครับเป็นทีมพิษหมดเลย แล้วเราโดนหนักด้วยนะครับถ้าเราโดนนะอื้อหือเหล็กแม่ง แพ้ไง เอาโอเคได้ประมาณนี้เนาะอ่ะไปลุยนะครับฐานปฏิบัติการ Kanto กันก่อนดีกว่านะแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคครับก็มาต่อกันที่ ฐานปฏิบัติการ Kanto นะครับเดี๋ยวรับของก่อนเลยแล้วกัน ก็ในส่วนของฐานปฏิบัติการ Kanto เนี่ยผมได้ทะลุไปถึง อ่าด่านแบบซีเนียร์แล้วครับเดี๋ยวจัดตัวก่อนนะ ก็ผ่านแบบระดับง่ายแบบร้อยชั้นมาแล้ว แล้วก็ระดับกลางสุดยอดเนี่ยร้อยชั้น นะครับ ด่านถัดไปเนี่ยนะครับ เปิดฟลอร์มาเนี่ย มันจะมีแต่พวกบรรดา master นะฮะ ผมบอกกันเลยเถื่อนมากๆนะครับผม โหดิ แล้วผมจะบอกเลยว่าเร็วมากๆนะฮะ เดี๋ยวผมจิ้ม speed ให้ดูนะครับ โคตรเถื่อนอะบอกแค่เนี้ย speed เขาเอาสี่ถึงหกหมื่นอะนะครับ แต่ละตัวเถื่อนมากนะฮะ คือวิธีผ่านนะครับอันดับแรกเลยให้เราเก็บตัว master ให้ได้ก่อนนะ อืม ให้เก็บตัว master ก่อน อย่างเงี้ย สูญเสียไปหนึ่งตัว ถ้าเกิดว่าผมกด auto เนี่ยปุ๊บ ผมแพ้แต่ด่านแรกนะ เก้าตัวที่เอามาสู้เนี่ยคือสู้ไม่ได้เลย แปลกมากนะครับ พลังเรามากกว่าเขาตั้งสี่ล้านอะแต่สู้ไม่ได้นะครับ อ่ะ ระดับขั้นเทพครับ จัดไปเลยด่านที่สองนะ ด่านที่หนึ่งผ่านไปแล้ว อันนี้ก็จะมี Volcanion Mega นะ เอ้ย Molten Master นะครับ ดูดิ แม่งอย่างเร็วอะ โอ้โห แล้วแม่งยืนกับไคโอก้าด้วยนะครับ คือ damage เราก็แรง แต่ข้อเสียของเราคือ speed เราช้ามากๆนะครับ เพราะฉะนั้นในการเล่นผ่านไปโดยการ Kanto คือต้องมี speed เร็วมากๆเดี๋ยวผมเข้ามาดูเฉยๆนะ ดูดิ เหลือมิทูเกาะตัวเดียวครับ โอ้โห คือรู้สึกว่าจะมีแค่มิทูเกาะตัวเดียวเท่านั้นที่สามารถ ต่อกรได้อะเอาดิ ถ้ามีเหมือนมิทูเกาะหลายๆตัวผมว่าผมไม่ค่อยกลัวเลยนะ ด่านพวกเนี้ย ดูดิ ผ่านไปสองด่านตายไปสามตัวแล้วอะคิดดูแล้วกัน แต่ถ้า auto ปุ๊บเนี่ยตายตั้งแต่ด่านแรกครับ ผมลองละ ผมก็เลยเลือกที่จะเล่นเองนะฮะ เคยเล่นเองได้ไกลสุดประมาณด่านห้าหรือด่านเจ็ดเนี่ยแหละจำไม่ได้ละ ที่เหลือก็ เหยียบย่ำไม่เกินด่านห้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวลุยกันต่อนะ ตรงนี้ มันต้องลองอ่ะนะครับ มาดิ เออ อึดอยู่เว้ย อึด โอ้โห ไม่รอดครับ พอโดนดอกสอง damage หาย เอ้ย พลังป้องกันหายเลยนะครับผม โอ้ เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง โอ้โห เลเล่แม่งเกือบตายอ่ะ โอ้โห ซุนเดะเบาๆหน่อยเพื่อน อื้อหือ สังเวยไปอีกหนึ่งเห็นไหม โอ้โห เล่นทีละด่านตายไปอีกหนึ่งครับ ตายไปสี่แล้วนะครับผม สามด่านตายไปสี่อ่ะ คิดดูแล้วกัน โอ้โห ทีมความมืดเว้ย ดาร์มไป ทู เอ็กซ์ นะครับผม master ด้วยนะครับ อ่ะ ไหวไหมวะเนี่ย โอ้โห ดีนะมีโล่ โอ้โห ล้านหนึ่ง <laughs> โอ้ โดน damage ไปล้านหนึ่งอ่ะ โห โหดจัดนะบอกกันเลย <laughs> ไม่น่ารอดนะ แบบนี้ อืม โอ้โห รอดไหม รอดอยู่เว้ย มาดิ ไม่รอดแล้ว โอเค โอ้โห อันนี้โหดจริงนะครับ ให้ดูถึงความโหดมาแล้วกัน ความโหดนี่แม่งโหดกว่าหอคอย ไอ้ tower ต่อสู้ระดับยากเลยนะ โหดกว่าเยอะเลยอะ พลังแค่ ห้าหก ล้านเนี่ยแต่ว่าโหเถื่อนจัดบอกแค่นี้ speed โคตรเยอะนะครับ speed สามถึงห้าหมื่นนะแต่ละตัว คือเขาตีได้หลาย turn สอง turn อะผมได้ตีแค่ turn เดียวนะครับ คือโคตรเสียเปรียบเลยช่วงเสียเปรียบ speed มากนะครับตรงนี้ โอ้ยโหดจัดจริงๆ อื้อหือลวงได้เหมือนกันนะ มาดิ อุ้ยโดนครับ นี่ล่ะโดนไปดี โดนไปดี โดนไปดี ล่วงไปดีนะครับผม มา เหลือสี่ตัวสุดท้ายนะ ด่านห้าแล้วเว้ย ผ่านไปแล้ว เอ้ย ผ่านไปห้าด่านแล้วเว้ย ด่านหก โอ้โห ด่านหกเจอ จารุดูเกียร์มาสเตอร์นะครับ อื้อหือ มันอะไรมันจะขนาดนั้นนะครับผม นะ อะไรมันจะขนาดนั้นครับ อ่ะ มาลองดูครับ โหดแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ โหดเกินเบอร์ครับผม โอ้โห อื้อหือ ยังไงเพื่อน อึบไว้ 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 อื้อหือ เอาไม่ลงครับ ลอยไว้ก่อน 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 เออ ลอยไว้ก่อน ไหวไหม มิวทูเกาะ ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ <laughs> มาครับ ปุ้ม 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 เย้ผ่านเว้ย อ่ะ เจ็ดด่านแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราผ่าน อีกด่านหนึ่งนะ ก็จะเท่ากับที่เราเคยเล่นละนะครับ อีกสักด่านหนึ่งมา อ่ะ เหลือสามตัวสุดท้าย <laughs> โอ้โห ไม่เป็นทีมเลยบอกก่อนนะว่าโหดมากนะครับ โอ้โห โหดเกินนะครับผม อะไรเนี่ย โหดเกินไปหรือเปล่า อือหือ เขาเรียกว่าโหดเกินเบอร์ครับ โอ้ย เกินไปแล้ว พวกแก อือหือ โอ้ย อุ้ย อุ้ย แม่งเอ้ย ยักษ์เขียว แม่งต้องโดน อื้อ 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 โอ้โห ไม่ตาย เรียบร้อย โอ้ย ลูกพี่ตายแล้วครับ ไปดูเกราะนะฮะ ไปหวันแล้วฮะ เรียบร้อยไหม เอาดิ ตัวตัวกันมา โอ้โห เรียบร้อยครับ ไม่ไหวนะ <laughs> เก้าตัว เล่นได้แค่เจ็ดด่านเองอะ โอ้โห ไม่ไหววะ โหดเกินครับ เนี่ยผ่านหกด่าน เล่นด่านเจ็ดสู้ไม่ไหว อ่ะ ซื้อของนะครับ ซื้อของ ซื้อเขาเด็ดก่อนนะครับ เอาไปอัพสนามรบนะ ก็ ผมซื้อของแพงๆก่อนแล้วกันนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวแวะเข้าไปดูโค้ดเด็ดหน่อยซิว่า มันมีตัวอะไร ผมก็จำไม่ได้ผมเล่นตัวอะไรไปแล้วบ้างนะ นี่สนามรบนะ อ๋อ มีฮาคุริวเหรอ โอ้โห ไม่มีเลยนะ เหมือนจะไม่มี ตัวที่อยู่ในร้านค้าเลยนะ อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ